สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และวันนี้พวกเราสองคนก็จะมาแนะนำสถานที่จัดงานแบบคร่าวๆเข้าใจง่าย ในงานทำบุญตักบาตรพระหนึ่งหมื่นรูป ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ค่ะ
และนี่ก็คือลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ซึ่งเป็นจุดพิธีกรรมหลักของงานทำบุญตักบาตรพระ หนึ่งหมื่น รูปในครั้งนี้ครับ
และบริเวณถนนชุมพล ถนนราชดำเนิน จะเป็นจุดที่พระสงฆ์แปรแถวในวันงานด้วยค่ะ
เพื่อนๆพี่ๆน้าๆนะครับสามารถนำข้าวสารอาหารแห้งต่างๆมารอใส่บาตรพระที่บริเวณถนนแห่งนี้ได้ตลอดแนวเลยครับ
สำหรับถนนจอมพล ถนนอัสดาง และถนนยมราช จะเป็นถนนที่ปิดการจราจรชั่วคราว ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าถึง แปดโมงครึ่งนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกในการจอดรถส่วนบุคคล เพราะอยู่ไม่ไกลจากสถานที่ตักบาตร สามารถมาจอดรถที่นี่ และเดินร่วมงานตักบาตรได้สบายๆเลยค่ะ อยู่ไม่ไกลกันนะคะ สำหรับจุดจอดรถทัวร์ก็จะอยู่ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดนะคะ
และนอกจากนี้จุดจอดรถส่วนบุคคลยังสามารถนำมาจอดตามวัดต่างๆ ที่อยู่ใกล้บริเวณอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีด้วยค่ะ
และในบริเวณนี้นะครับก็เป็นลานจอดรถนะครับซึ่งสามารถจอดกันได้หลายคันเลยทีเดียว และเราสามารถเดินทางไปที่งานเพื่อทำบุญตักบาตรได้ครับเพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ครับ
ส่วนท่านไหนที่เดินทางมาไกลนะคะ สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่วัดเพื่อขอพักค้างในคืนก่อนวันจัดงานได้ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราสองคนก็อยู่กันที่วัดพายัพค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดอำนวยความสะดวกสำหรับผู้ที่มาเข้าร่วมงานทำบุญตักบาตรพระหนึ่งหมื่นรูปค่ะ
และตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่จอดรถส่วนบุคคลซึ่งมีพื้นที่มากพอสำหรับผู้เข้าร่วมงานครับ
สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาเยี่ยมชมวัดพายัพนะคะ ภายในวัดมีถ้ำหินงอกหินย้อย ซึ่งประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญ สามารถเข้ามากราบไหว้สักการะภายในวัดกันได้ค่ะ
และยังมีพระอุโบสถหินอ่อนรูปทรงเรือใบซึ่งมีแห่งเดียวในจังหวัดนครราชสีมาอีกทั้งยังมีพระบรมราชานุสาวรีย์พระนารายณ์มหาราชสำหรับการมาขอพรและสักการะครับ
และตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่กันที่
วัดสแกครับ
ซึ่งวัดนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งในวัดที่อำนวยความสะดวกสำหรับผู้ที่มาเข้าร่วมงานทำบุญตักบาตรพระหนึ่งหมื่นรูปค่ะ
และบริเวณนี้นะครับก็เป็นลานจอดรถมีพื้นที่มากพอสำหรับผู้เข้าร่วมงานครับและยังอยู่ไม่ไกลอีกด้วยครับ
สำหรับผู้ที่เดินทางมาไกลนะคะ สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่วัดเพื่อขอพักค้าง คืนก่อนวันเริ่มงานทำบุญตักบาตรพระหนึ่งหมื่นรูปได้เลยค่ะ
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วัดสุทธจินดาวรวิหารครับ
ซึ่งวัดนี้ก็เป็นหนึ่งในวัดที่อำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่มาเข้าร่วมงานทำบุญตักบาตรพระ หนึ่งหมื่น รูปค่ะ
บริเวณนี้ก็จะเป็นลานจอดรถสำหรับผู้เข้าร่วมงานทำบุญตักบาตรครับ
และหากท่านใดที่เดินทางมาไกลนะคะ สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่วัดเพื่อขอพักค้าง คืนก่อนวันทำบุญตักบาตรพระ หนึ่งหมื่น รูปได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะ พวกเราสองคนก็อยู่กันที่วัดม่วงค่ะ ซึ่งวัดม่วงก็เป็นหนึ่งในวัดที่อำนวยความสะดวกแด่ผู้ที่มาเข้าร่วมงานทำบุญตักบาตรพระ หนึ่งหมื่น รูปค่ะ
และในบริเวณนี้นะครับก็คือลานจอดรถสำหรับผู้เข้าร่วมงานทำบุญตักบาตรพระในครั้งนี้ครับ
สำหรับท่านใดที่ต้องการพักค้างนะคะ สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่วัดเพื่อเข้าพักค้างได้ที่วัดเลยค่ะ
แล้วมาร่วมงานบุญสุดยิ่งใหญ่ในงานทำบุญตักบาตรพระหนึ่งหมื่นรูปกันเยอะๆนะครับ
แล้วเจอกันนะคะ